พอไหมลูกพอไหม
พอแล้วครับพอแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คุณพีทเองเหรอครับ
แล้วคิดว่าใครล่ะครับ นี่รอใครอยู่หรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
หนูรินละจ๊ะ เมื่อวานบอกว่าจะมาเยี่ยมก็ไม่เห็นมา
เมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อยนะครับ
ทำไม คุณลิน คุณลินเป็นอะไร ไอ้ไพโรจน์มันกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงออกหน้าออกตาขนาดนี้ก็ได้ครับ ไม่ใช่ไพโรจน์หรอกครับ แต่เป็นคุณชยานี
ทำไม มีเรื่องอะไร
คุณชยานีไปบอกมาโปรดว่าพี่รินไม่ใช่แม่แท้ๆของเด็ก แต่เป็นคุณนัท
ทำไมนีน่าถึงทำแบบนั้นล่ะ
เขาคงไม่อยากให้พี่รินมายุ่งกับคุณท็อปแหละครับ เมื่อวานทุกคนก็เลยต้องอยู่ดูมาโปรด พี่รินทำข้าวต้มไว้ให้ด้วยนะครับ เสียดายที่ไม่ได้เอามาให้
แล้วมาโปรดเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ซึมๆไปก็เข้าใจได้ครับ อยู่ๆต้องมารู้ความจริงเรื่องตัวเองก็คงตกใจ แล้วยังรู้จากปากคนอื่นอีก
นั่นสิครับ ถ้าเป็นผมผมคงเสียใจแย่
ท็อปอยากเจอนีน่าเหรอคะ อุ้ย สวัสดีค่ะดาว
ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ ผมได้ยินว่าคุณไปที่บ้านคุณรินมาเมื่อวาน
ทำไมคะ มันมาฟ้องท็อปเหรอ
สิ่งที่คุณทำมันแย่มากเลยนะ แล้วผมก็ไม่คิดว่าผมอยากมีเพื่อนแบบคุณอีกแล้ว
ท็อป
สัญญาซื้อขายนมที่คุณช่วยผม ผมขอบคุณมาก แต่ผมไม่อยากรบกวนคุณอีกแล้ว
แล้วท็อปจะเอายังไงคะ จะยกเลิกสัญญาเหรอ ท็อปไม่กลัวเสียหายหรือไง
ความจริงผมไม่ต้องการสัญญานั้นอยู่แล้ว ผมติดต่อคู่ค้ารายอื่นไว้แล้ว
แล้ว แล้วทำไม
ทำไมผมถึงยังขอให้คุณช่วยน่ะเหรอ เพราะผมคิดว่าเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไง แต่คุณทำโอกาสนั้นพังไปหมดแล้ว ตั้งแต่นี้เราสองคน คงเป็นคนรู้จักกันไม่ได้อีกแล้ว
ท็อป แต่ว่าเรารู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะท็อปจะไม่เห็น
เชิญคุณกลับได้แล้วนีน่า
อาดาวคะ อาดาวไม่คิดจะช่วยพูดอะไรหน่อยเลยเหรอคะ
บัคกะบูอินเตอร์